อืม เพื่อน คนสับบักหุ่งโบราณเด้อพี่น้อง นั่งอยู่ในฮ่มก็ใส่หมวกฟังเทศน์ เพื่อน เพิ่นว่าฝานบักหุ่งนี่อย่าให้เปียกมันออกเบิดว่าหั้นมันบ่แซ่บว่าหั้น
มันบ่แซ่บ
จักสูตรใดของเพิ่นดอกฝานออกครึ่งหนึ่งเปียกยังยังครึ่งหนึ่งอยู่พี่น้องเบิ่งเอาเด้อ เพื่อน เอ้ย อืมฟังเทศน์พร้อมเพื่อน ยิ้มเพื่อน ยิ้มกันน่ะเพื่อน ยิ้มธรรมชาติเด้อนี่แขวพู้นน่ะ อื้อ เห็นน่ะ เบ้ย อืม เพิ่นสิตำใส่หยังบุมื้อนี้พี่น้องตำใส่ใบบักขามบ่จักมื้อนี้ เพื่อน เบ้ย ยังเขียวเขียวอยู่พี่น้องเปียกมันกินมันก็สิบ่ขมบ่บาดนี้เขียวเหลือยปานนี้ เออฟังแต่เสียงสับโลดปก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  เอาไว้แหน่ล่ะนิ้ว อืม
ฝาขาว
นี่สูตรโบราณอืมตวงด้วยฝา สองสองฝาพี่น้องอื้อเพื่อน
อืม
สองหรือสาม
เข็มจนหยดโย
อืมอืม
เออเข้มจนอยู่ออก
เพื่อน
เอามายั่วเจ้านั่น
ใส่ใส่ใส่อิหยังแหน่นี่
ใส่อีหยังมันใส่อีหยังใส่น้ำปลา
อืมใส่แค่น้ำปลาชูรสเพิ่นใส่
ชูรสเด้
ใส่แล้ว
มาแล้วบ่
น้ำตาลใส่มาหรอบ่
อืม เพิ่นตำใส่หยังบุนี่
ใส่โคก
ใส่โคกใส่ระบักเขือเทศ
ก็สิใส่ครกมันตั่ว
บ่มีหยัง
อืมนี่ล่ะ
บักนาวเด้
บ่มี
อยู่ในนี่ล่ะอันใบบักขาม ใส่ใส่ใบบักขามอยู่ในนี่ล่ะ
ใส่ใบบักขามมาใส่หรอบ่
อืมใส่ใบบักขาม
มื้อเช้า
เป็นตาส้มคักแต่สีแนวนี้
บ่สมดอก
ฮะโอ้ใบบักขามส้มเด้ยาย
บ่สม บ่บ่บ่ไม่กินบักขาม บ่ได้กิน
บักขามสองต้นนี่ใส่สองยอดนี่เบิด ลุกลงเถียงพู้นเดะ
อืม เอาเอาไม่ใหญ่แล้วแล้ว
นี่นี่ใส่ถ้วยนี่
โอ้ผักบุ้งแล้วแม่
ผักบุ้งมันเอามาแต่สามื้อเช้าเดะนี่
อืมนั่นล่ะ จะคือได้บักหอยพ่อยายท่งพาไปหน้าว่าซั่นนะว่า
สิมีบักหอยมาแกล้มพู้นเดะบาดนี้ สุดยอดคัก